เป็นหัวหน้าที่งานเดินค่ะ แต่ลูกน้องเดินหนีหมดค่ะ สั่งงานตี 3ด่ากราดหน้าห้องประชุม คิดว่าทำแบบนี้อาจจะดูทรงพลังก็ได้ แต่ต้องระวังหน่อยค่ะ วันที่คุณไม่อยู่อาจจะเป็นวันที่ลูกน้องมีความสุขก็ได้นะคะ เรื่องนี้แสบสันมากค่ะ ในมหาปิงคลชาดกค่ะ พระเจ้ามหาปิงคละเป็นกษัตริย์ที่โหดร้าย ใช้งานข้าราชบริพารเหมือนทาสเลย กดขี่สารพัดวันที่พระองค์สิ้นพระชน รู้ไหมคะ ชาวเมืองและข้าราชการจัดงานฉลองใหญ่ ร้องรำทำเพลง มีแค่นายประตูคนเดียวที่ร้องไห้ คนนึกว่าเขารักพระราชา เปล่านะคะ เขาตอบว่าข้าร้องไห้ เพราะว่ากลัวยมบาลจะทนความ toxic ของพระองค์ไม่ไหว แล้วจะส่งพระองค์กลับมาเกิดใหม่ที่นี่อีกที แม่ตำแหน่งอยู่ไม่นานค่ะ แต่ว่าตำนานก็คือความโหดอาจจะอยู่ตลอดไปก็ได้ อยากให้คนจดจำคุณแบบไหนเลือกเอานะคะ พระพุทธเจ้าสอนว่าคนพาลแม้มียศถาบรรดาศักดิ์ก็หาความสุขไม่ได้ เพราะถูกไฟแห่งความเกลียดชังเผาผลาญอยู่เสมอค่ะ